ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมถึงควรมีแมวอยู่ในบริษัท สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะขอแนะนำตัวก่อน เราชื่อแกงส้ม วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อทำไมที่บริษัทถึงควรมีแมว อย่างแรกเลยนะคะ การเล่นกับแมวหรือแค่ได้มองไปที่เจ้าตัวนั้น ก็สามารถทำให้จิตใจของเราผ่อนคลายลดความเครียด นั่นอะไรนะ เลเซอร์ <coughs> อย่างที่บอกนะคะ แมวมีประโยชน์มากมายโดยเฉพาะกับการทำงานร่วมกันกับคนในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่ หัวหน้า บอส CEO เราจะทำหน้าที่เป็นตัวบำบัดสุขภาพจิตอย่างดีให้แก่คุณ เช่น ในตำแหน่งงานใดๆก็ตาม เรามักจะต้องการบุคคลหรือแมวที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่เสมอ ในกรณีนี้ แมวที่บริษัทจะสามารถทำตนเป็นประโยชน์ สามารถคิดนอกกรอบได้อย่างอิสระ เดี๋ยวพี่ ไอ้นั่นมัน นอกกล่องปะ แมวเป็นสัตว์ที่น่ารัก ขี้เล่น ทำให้บรรยากาศในที่ทำงานมีความสนุกสนานมากขึ้น ส่งผลให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่น และเรายังสามารถทำให้คุณคลายเครียด ลดชั่วโมงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ คุณอาจจะหัวร้อนนิดหน่อย เสียตังค์กับหน้าจอแตกๆน้อยๆ หัวปวดกับความปั่นประสาทของการที่ทำงานยังไม่ได้กดเสีย และแน่นอนว่าเมื่อเราได้ยินถึงความต้องการที่จะได้สิ่งอะไรใหม่ๆจากคุณ เราพร้อมที่จะสนองนี้ให้คุณณเวลานั้นได้อย่างทันท่วงที ได้ยินว่าอยากได้แก้วใหม่ๆเหรอเต้ง อันนี้เป็นความลับนะ จริงๆแล้วแมวเล่นไพ่เป็นด้วยนะ จริงๆก็ไม่อยากจะบอกเท่าไหร่ อาทิตย์นี้ดูดวงแล้วกินแกลบนิดนึงนะพี่นะ ทำบุญเยอะๆเข้าวัดหน่อยๆ ปล่อยนกปล่อยปลา และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดของการมีแมวในบริษัทนั่นก็คือ แมวจะพาคุณไปยังจุดสูงสุดของความสำเร็จและความฝันที่คุณต้องการ เราจะพุ่งขึ้นไป สู่ยอดที่ลงไม่ได้ ในขณะเดียวกันนั้น คุณก็พบว่าคุณถูกทิ้ง เพราะเราสามารถกระโดดลงมาเองได้ แต่คุณล่ะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ เราชื่อน้องแกงส้มนะคะ ก็เป็นการ introduction เล็กๆน้อยๆ แนะนำตัวแบบง่ายๆ โดยให้เห็นภาพรวมนะคะว่าน้องแกงส้มนั้นเป็นแมวที่มีความสามารถมากมายเหลือล้น เหมาะที่จะอยู่ในบริษัทของคุณ ดังนั้นแล้วหากใครที่ยังไม่เชื่อว่าการมีแมวในบริษัทนั้นดีแค่ไหน คิดดูอีกครั้งค่ะ คิดอีกที คิดเยอะๆ คิดให้มากๆ แมวอาจจะทำให้การทำงานของเราน่าสนุกมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้นะสำหรับน้องแกงส้มก็ขอฝากเนื้อฝากตัว ขอบคุณที่สนับสนุนและเอ็นดูแมวบนโลกใบนี้นะคะ แม่แอว